สวัสดีค่ะ こんにちは อากิค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเพื่อนทีนี่ทุกคนอยากมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นกันไหมเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก็อยากจะใช้ภาษาญี่ปุ่นให้มากขึ้น อยากจะมีเพื่อนที่คอยปรึกษาและคอยสอนภาษาญี่ปุ่น แต่ว่ารอบๆตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนญี่ปุ่นเลย แต่พอเราเจอคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงดี เฮ้ยเราจะทำยังไงดีเนี่ย ทุกคนกังวลเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ แล้ววันนี้นะคะอากิก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นเมื่ออยากเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นค่ะ ก็จะมาแนะนำวิธีเด็ดๆ วิธีโดนๆที่ชนะใจคนญี่ปุ่นเลยค่ะ เอาล่ะ อิคิมาโช เรื่องแรกเลยนะคะ การแนะนำคนญี่ปุ่นค่ะ อาจจะไม่รู้เรื่องทั้งหมดนะ แต่อากิก็เคยมีประสบการณ์ไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นมาค่ะ ก็จะมาแนะนำตามความรู้สึกของตัวเองแล้วก็สิ่งที่ตัวเองเจอนะคะ เอาจริงก็แอบเศร้าอยู่นะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเพื่อนค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะคะ แม้เราจะรู้จักกันก็ตามนะคะ แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าเราเป็นเพื่อนในทันทีนะคะเอาล่ะเอาล่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อเจอกับคนญี่ปุ่นนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ อย่ารีบร้อนที่จะเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นมากเกินไปสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะ เขามองว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็อยู่ด้วยตอนที่ทุกข์ใจค่ะ แต่คนญี่ปุ่นนะคะ มักจะไม่เชื่อใจฝ่ายง่ายๆ แล้วก็จะเป็นคนพูดอ้อมนะคะ แล้วก็จะไม่พูดตามความรู้สึกจริงๆค่ะ ข้อสองนะคะ การพูดคุยกันหลายๆคน ในกรณีที่พูดคุยกันมากกว่าหนึ่งคนนะคะ คนญี่ปุ่นนะคะก็รู้สึกว่าอยากจะหนีแล้วก็อยากจะออกจากตรงนั้นค่ะทำไมกันเหรอคะ เหตุผลก็คือเขารู้สึกกลัวค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาสอนมาว่าอย่าไปไหนมาไหนกับคนที่ไม่รู้จัก อืม ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่คิดว่าคนญี่ปุ่นระแวงเมื่อพูดคุยกับคนที่ไม่รู้จักค่ะ ข้อสาม ไม่ควรพูดเสียงดังจนเกินไปนะคะ นิสัยของคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ชอบอยู่ในห้องคนเดียวเงียบๆค่ะ ถ้าเรียกคนญี่ปุ่นตอนที่อยู่ไกลๆเนี่ยแล้วเสียงดังอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยหรือว่าอยู่ในลิฟต์เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ชอบค่ะ เหตุผลก็คืออาจจะสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นค่ะ แล้วก็คนญี่ปุ่นไม่ชอบเป็นจุดเด่นนั่นเองค่ะ สี่ เรื่องที่ควรระวังเมื่อชวนคนญี่ปุ่นไปเที่ยวค่ะ จากที่ทุกคนรู้นะคะ ก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ชอบพูดกันตรงๆเนาะ การที่เราชวนเขาต่อหน้าหลายๆคนเนี่ยแล้วเราก็พูดว่าไปกันเถอะเพราะทุกคนก็ไปนะ แบบนี้แบบไม่ควรมากๆเลยค่ะทุกคน จริงๆแล้วนะคะ ก็มีบางคนที่ไม่กล้าปฏิเสธนะคะ เพราะไม่อยากทำให้บรรยากาศของทุกคนเสียค่ะ แต่ใจจริงๆลึกๆของเขาก็คือเขาไม่อยากไปนั่นเองค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนเลยค่ะ ที่เดาทางของคนญี่ปุ่นไม่ออก แล้วก็ไม่รู้ว่าเขากังวลใจอยู่ เรื่องนี้ก็ควรระวังมากๆเลยนะคะ ทุกคนคะเข้าใจนิสัยของคนญี่ปุ่นไหมคะ มันอาจจะยากแล้วก็ซับซ้อนไปนิดนึงเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะมาแนะนำวิธีที่จะเจอคนญี่ปุ่น และอากินะคะ ก็เคยแนะนำแอปพลิเคชัน Hello Talk ไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นคลิปแนะนำแอปพลิเคชันนี้นะคะ ไปดูกันได้นะจ๊ะ อากิคิดว่าเราสามารถทำความรู้จักกับคนญี่ปุ่น ไม่ว่าจะในแอปพลิเคชันหรือในบริษัทก็ตามค่ะ ตอนที่เราเจอแล้วเราอยากเป็นเพื่อนกับเขา ควรทำยังไงดีนะ และเมื่อกี้นะคะ ก็ได้แนะนำเรื่องที่ไม่ควรทำหรือว่าห้ามทำไปแล้วเนาะ เอาล่ะ เรามาแนะนำเรื่องที่ควรทำกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อ หนึ่ง การทักทายแล้วก็ขอบคุณ การทักทายเนี่ยทุกคนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของคนญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ตอนเช้านะคะก็ให้พูดคำว่าโอไฮโอตอนกลับเนี่ยก็ให้พูดว่าโอสการเรซามาเรชิตะซาโยนาระหรือไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราหรือว่าให้สิ่งของเราเนี่ยเราควรพูดอาริกาโตะเสมอนะคะอาอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราควรทำเมื่ออยากเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือการทักทายเนาะก็มีคนที่ไม่ทักทายกันในบริษัทนะคะ แล้วก็มีคนที่คิดว่ารุ่นเดียวกันก็ไม่ทักทาย แต่จริงป้าญี่ปุ่นค่อนข้างถือนะเรื่องนี้ และญี่ปุ่นนะคะก็มีคำสุภาษิตประโยคหนึ่งว่าชิทาชิกินาคานิโมเลกิอาริแปลว่าควรรักษาเรื่องมารยาทและให้เกียรติกันเสมอ แม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันก็ตาม เรื่องที่สองนะคะ การพูดเรื่องของตัวเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่าเราไม่ควรถามเรื่องส่วนตัวมากเกินไป ถึงแม้ว่าเราจะสนิทกันก็ตามค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ควรพูดเรื่องตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เขาฟังค่ะเพื่อให้เขารู้จักเราเนาะตัวอย่างเช่นนะคะ สิ่งที่ฉันสนใจมากๆเนี่ยคือการกินของอร่อยๆแล้วก็กินของที่ชอบ เรานะคะพูดเรื่องตัวเองจบปุ๊บแล้วก็หันไปถามอีกฝ่ายค่ะ ตัวอย่างนะคะ อืมฉันน่ะชอบอนิเมะเรื่องวันพีซมากๆเลย เอ้ยว่าแต่มีอนิเมะเด็ดๆแนะนำอีกไหมอะประมาณนี้ค่ะทุกคน ข้อ สาม นะคะ เมื่อเราจะอัพรูปลงโซเชียลเนี่ย และในรูปก็มีเขาอยู่ เราควรขออนุญาตเขาก่อนนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เปิดเผยหน้าตัวเองบนโลกโซเชียลค่ะ ถ้าเราไม่ขออนุญาตเขาก่อนลงโซเชียลเนี่ย ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีกับเราก็ได้นะคะ ทุกคนต้องระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ข้อ สี่ การใส่ใจอีกฝ่ายอาก็จะพูดเรื่องข้อความเนาะ การที่เราส่งข้อความไปซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยในระหว่างที่เขาทำงานอยู่เนี่ย อาจจะรบกวนเวลางานของเขาก็ได้นะคะ แล้วถ้าคุณสร้างความรำคาญให้กับเขามากๆเนี่ย เขาก็อาจจะไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณก็ได้นะคะ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบบค่อนข้าง privacy มากจริงๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อากินะคะก็ได้แนะนำสิ่งที่ควรระวังเมื่ออยากเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราอย่ารีบร้อนจนเกินไปนะคะ ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปเนาะ นิสัยของคนญี่ปุ่นที่อากิแนะนำไปเนี่ยแต่ละคนมันก็มีความแตกต่างนะคะ อากิก็ได้เล่าเกี่ยวกับคนญี่ปุ่นที่อากิเจอมาเนาะ ถ้าใครมีข้อมูลอื่นๆ หรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยก็สามารถแชร์แล้วก็มาเล่าเรื่องราวใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เราจะมาทำคลิปดีๆเป็นประโยชน์กับทุกคนเรื่อยๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย